ไอเด็กเหี้ยสันดานมึงเสียมึงช่วยหุบปากทีกูแนะนำมึงไอสัตว์ให้มึงมากราบตีนที่ทุกคนเขาช่วยมึงไว้ไอสัตว์เพราะอยากให้ได้ดีแต่สันดานมึงเหี้ยชิบหายไอสัตว์เหมือนกับวัวลืมตีนไอเด็กเหี้ยมึงหลบไปเพราะกูจะแซงหน้าไม่ต้องทำเป็นร้องไอสัตว์เพราะที่มึงทำแม่งเหี้ยมากอ๋อกูได้ข่าวมึงอยู่นะมึงโคตรจะเปรี้ยวมากกูบอกเลยนะไอสัตว์ทุกการกระทำของมึงมันเสี่ยวมากไอเหี้ย
Yo กูยังมีเพื่อนกู the real dog มึงมาแรนหัวขโมย you not the real dog ที่พี่เขาสอนมึงฟังให้ออกหน่อยไม่ใช่ภาษา dog วันนี้ที่มึงโดนมาคือกรรมของมึงที่ไปบิดเงินบอสเขาให้ใจมึงไปว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มึงได้ไปบิดเงินเขาไอ้เชี่ยนี่บิดเงินทีไรเขาจะมีกะหรี่ลุมเราแต่ไม่ก็ไปเลยพนันจนไม่เหลืออะไรแล้ว
Whoa, rat, get out. Whoa, rat, get out. Whoa, rat, get out. Whoa, rat, get.
Get out my way, I don't fuck with you bitch ass. Killing my vibe when that fake shit come round. <laughs> ให้มองหน้ากู spill blood out to the town. Don't forget to look you back, man, it's my gang around here, yeah. I'm popping perk อยู่ในสตูทำกันเองไอสัตว์ไม่มีกันบ้านไม่มีคุณครู พวกกูนั้นอยู่กันแบบเป็นครูไม่มีลูกจงลูกจ้าง ส่วนเมียมึงเป็นแม่บ้านส่วนพวกกูแหละที่เป็นคนดูอ่ะฮะเมียงติดใจกูมากพวกกูพาเธอนั่งนับเงินกับกูห้าหกเจ็ดแสนไอสัตว์เมียงบอกเป็นชู้แบบกูก็ยอม และทำไม yeah พวกกูไม่ from นะ Pop a perk then run a shit grom yeah.
และไอ้เหี้ยนี่อยากเป็นน้องกูกูเลยบอกให้ไปไกลๆเงินเงินเงินมึงก็บิดนี่ก็ไม่ใช้แต่เสือกบอกใจและและและชีวิตเขาแค่นี้แหละอย่าทำเป็นอ้อนเพราะกูไม่ไลเงินใน เอ ที เอ็ม เซ็นออกมาเป็นเช็คเพื่อให้ไล่มึงไปไกลๆไอ้สัตว์